ปลาตะเพียนก็มีปลาช่อนก็มีดูดิ ดูทุกคนดูดู ดูดู ดูดู เขาเห็นเราเขาจะมา กินเหยื่อกับเราอะ ปลานิลนี่ลายงามด้วย ลายขาวดำเลย ดูทุกคน ดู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 ฝูงนู้นดูฝูงนู้น ดูฝูงนู้น โอ้โห ฝูงปลา ดูทุกคนดู ดูดูสวายตัวนี้ดูสวายตัวนี้ ขึ้นใหญ่เลยนะ สุดยอดเลย ฝูงใหญ่มาก ดูแล้วทุกคน มาอยู่สวนหย่อม <laughs> สวนหย่อมในหมู่บ้าน ดูดูเขาจะเข้ามาหาเราละเขาเห็นเราละ เราน่าจะเข้ามากินเหยื่อ ดู ฝูงปลานิล ปลาลอยเต็มเลยทุกคน เขาเห็นเราแล้วเขาเริ่มเข้ามาหาเราแล้ว ดูดู แต่ก่อนมันไกลมาก ดูนู่นนู่นดูสิตรงนู้นเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้ว เข้ามาใกล้ใกล้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ดูฝูงนี้ฝูงปลานิล ลายสวยมากอะทุกคน ลายขาว ขาวดำเลยอะ มันทางม้าลายเลยอะ มาทุกคน ดูดูดูมาแล้วมาแล้ว ไม่ได้เอาเหยื่อมาให้เขาเลยสิ ดูดูปลานิลตัวนี้นี่ ดูดูดู ขาวดำอ่ะ พันธุ์อะไรทุกคน ดูเขามาจะมากินเหยื่อกับเราอ่ะ ไม่ได้เอาเหยื่อมาให้เลย น้องปลาเอ้ย สวนหมู่บ้านนะเนี่ย นู่น เครื่องบิน บินไปละ เนี่ย เข้าใกล้เข้าใกล้มาเรื่อยๆ <laughs> พอเขาเห็นเราเขารีบมาเลย ดูเขามา ออตรงเนี้ยเต็มเลย <laughs> มาเนี่ยนะดูเบิ่งไล่เบิ่งไล่ทุกคน ไล่ป่า ไล่ปลานิ่นเนี่ย ไล่ขาวดำพันธุ์อีหยังเนาะพี่น้อง งั้นฮู้กะ แนะนำแหน่เด้อ ปลานิลนะเนี่ย ปลานิลหรือปลาแรด น่าปลานิลปลานิล พันธุ์อะไรพี่น้องถ้ารู้บอกหน่อยนะครับ ปลานิลพันธุ์อะไร ดูเขาเข้ามาใกล้เราแล้ว ใกล้มาก ตอนนั้นอยู่ไกลๆมันก็เห็นเราแล้วก็เริ่มเข้ามาเข้ามาเขาหิวเหยื่อเนาะ เดี๋ยววันหลังเอาเหยื่อขนมปังมาให้กิน ดูพันธุ์ปลา เนี่ยเขาก็นี่เนี่ยเขาไม่กลัวคนนะทุกคน มาแล้วฝูงใหญ่เลย เนี่ยว่ายมาเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ลายสวยมากเลยใช่ตัวใหญ่ๆข้างล่าง ลายปลานิล มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว แต่ว่าไม่มีเหยื่อให้กินเลย เป็นสวน เครื่องบินบินแล้ว อยู่ใกล้ดอนเมืองนะครับ <laughs> อยู่ดอนเมืองใกล้ติดกับดอนเมืองสนามบิน ตัวนั้นมันขึ้นนะ ใหญ่มากเลย บ่สะออนหยังดอกทุกคนสะออนปลานิลนี่แหละดูดิ ลายมันลายงามอ่ะปลานิลลายงาม ปลาสวนหย่อมนะครับไม่ใช่ปลาที่ไปหานะครับ อันนี้ปลาเขาเลี้ยงไว้ไง เขาปล่อยธรรมชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มีสวนหย่อม เป็นสวนหย่อมนี่ สวนหย่อมในหมู่บ้าน มันเป็นอ่างบึงเลยแหละไม่ใช่อ่างบึงใหญ่ๆเลยนู่นนะสุดลูกหูลูกตา ดู ดูปลานิลดูปลานิลตะเพียนก็มีนะปลานิล พันธุ์อะไรเนาะ ทำไมเขาลายสวยขนาดนี้ นั่งลงแล้วนะทุกคน อยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็ไม่หนีให้เราถ่ายครับเราถ่ายอยู่นี่แหละ <laughs> มัจฉาแหวกว่าย โอ้โหนู่นนู่นนะ บุ้มบ้ามบุ้มบ้ามอยู่นู่น ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ดูทุกคน ปลานิลพันธุ์อะไร <laughs> คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ลายเขาสวยมากเลย ลายขาวดำ เหมือนทางม้าลายอ่ะ เขารอกินเหยื่อนะแต่ตัวพวกเขานุ่นละ อันนั้นฝูงปลาสวาย โอ้อะไรวะเนาะ ขึ้นมาลุ่มเลย ปลาช่อนก็มีนะทุกคน ตัวเท่า ขาเนี่ย ใหญ่มากเห็นเมื่อกี้นี่มากับฝูงปลานิลนี่แหละ เอาละทุกคน พอประมาณนั้นนะ บึงใหญ่ ไปแล้วครับ ลำลาพาจาก กับฝูงปลานู่นนะ ฝูงปลาอยู่ข้างหลัง สวัสดีครับ อยู่เย็นเป็นสุขครับผม